ห้องเรียนอนุบาล2
เล่นคิดวิทย์ทดลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูฝน
คุณครูเมย์ค่ะ
ในกิจกรรมเล่นคิด
วิทย์ทดลอ
ค่ะครูเมย์คะวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันดีคะวันนี้
ง วันนี้คุณครูมีปริศนามาให้เด็กๆดูค่ะ ภายในกระดาษ A4 นี้มีลายแทงสมบัติอยู่
โอ้ยลายแทงสมบัติ
ครูฝนมองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นเลยครูเมย์
อ้าวอยากรู้ไหมคะว่าลายแทงสมบัติจะปรากฏได้อย่างไรเด็กๆอยากรู้ไหมคะ
เด็กๆ
ถ้าอยากรู้เราไปดูอุปกรณ์กันเล
ไปเลยค่ะ
ย
ค่ะครูเมย์คะแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำปริศนาค่ะเด็กๆสำหรับใช้วาดค่ะ
แล้วก็มีกระดาษ A4 ค่ะ
มีไฟแช็กค่ะ
แล้วก็ ตะเกียงไฟนะคะถ้าไม่มีตะเกียงแบบนี้เด็กๆสามารถใช้เทียนได้นะคะถ้าที่บ้านมีค่ะ
ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ cotton bud ค่ะ ไว้สำหรับจุ่มน้ำปริศนาและวาดบนกระดาษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ ค่ะครูเมย์คะเอ๊ะแล้วน้ำที่คุณครูเมย์ใช้เนี่ยค่ะเป็นน้ำอะไรอะคะ
ค่ะ น้ำปริศนาที่คุณครูเมย์นำมาเขียนบนกระดาษนั่นก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ
โอ้
หาง่ายมากเลยนะคะครูฝน
ครูเมย์คะถ้าเกิดบ้านครูฝนนะไม่มีน้ำส้มสายชูอะค่ะจะใช้อะไรแทนได้บ้างคะ
ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูเราสามารถที่จะใช้น้ำมะนาวก็ได้ค่ะเด็กๆในการเขียนเด็กๆก็ปาดมะนาวแล้วก็คั้นน้ำมะนาวออกนะคะ
อ๋อ อันนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็ค่อยมาจุ่มวาดคล้ายๆน้ำส้มสายชูเอ๊ะแล้วบ้านครูฝนนะไม่มีตะเกียงแบบนี้แล้วเทียนก็ไม่มีอะครูเมย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างเลย เราก็สามารถใช้เตารีดค่ะเด็กๆ
อ
ใช้เตารีดได้
ื
แต่ว่าเป็นยังไงคะคุณฝนถ้าเราใช้เอง
ม ไม่ได้นะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คอยช่วยอยู่นะคะ เด็กๆคอยมองอยู่นะคะ คอยลุ้นว่าเอ๊ะที่เราวาดเนี่ยจะเป็นอะไรคุณเมย์คะแล้วกิจกรรมวันนี้ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ค่ะ จากกิจกรรมวันนี้นะคะที่เด็กๆได้เรียนรู้เมื่อเรานำน้ำส้มสายชูนะคะ เขียนบนกระดาษแล้วปล่อยให้แห้งนะคะ บนกระดาษจะมีกรดซิตริกอยู่นะคะ ซึ่งกรดตัวนี้เมื่อทำปฏิกิริยากับไฟตอนที่เราเอาไปลนไฟใช่ไหมคะ ก็จะเกิดเป็นลวดลายต่างๆที่เราวาดไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาลองทดลองกิจกรรมหมึกล่องหนกันนะคะ วันนี้ครูฝน
ครูเมย์ค่ะ
ค่ะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ